เราทำงานครับเราทำงานอยู่
ทำงานอยู่
อย่ายุ่งนะครับอย่ายุ่ง
ของใคร
อาจารย์โจ้ ให้ลง YouTube หน่อย
ลงเฟซบุ๊กอ่ะ
ดูมันจะวุ่นวายครับดูจะวุ่นวายดูจะแข่งเยอะอาจารย์โจ้วิ่งหน้าตั้งเลย ใช่ไหมอาจารย์โจ้ รู้สึกจะวุ่นวายเกินนะตอนนี้
งานยุ่ง
งานยุ่งใช่ไหมครับอ๋อกำลังทำอะไรครับเนี่ยโอ้โหอาจารย์โจ้ทำอะไรครับเนี่ย โอ้กำลังล้วงขยะใหญ่เลยครับ โอ้โห ล้วงขยะใหญ่เลยนะครับ
ไม่ใช่ลงขยะ
โอ้โห
น้ำท่วมแก้ปัญหา
น้ำแตกแล้วเหรอ
แก้ปัญหาน้ำท่วม
อ๋อแก้ปัญหาน้ำท่วม โอ้อยู่ภาคไหนครับเนี่ย
ยังเอ้ย หาจอซ้ำลงซ้ำลง
โอ้